โอ้โห พวกบ้านนอกพวกเนี้ยทำไมถึงกล้ามางานเลี้ยงของฉันเนี่ย
ถ้าไม่มีฉัน งานเลี้ยงนี้ก็คงจะไม่ได้จัด
นายคิดว่านายเป็นใครอะรู้หรือเปล่า การจัดงานเลี้ยงครั้งเนี้ยของตระกูลเรืองกิจกรเนี่ย สวยใช่เล่นนะเนี่ย ถ้านายเนี่ยยกสาวน้อยคนนี้ให้ฉันเล่นหน่อยฉันจะไม่ถือสานายแล้วกัน
กล้าเหรอ
คามิน คนที่นี่เขาเป็นคนจากตระกูลใหญ่ พวกเราจะไปหาเรื่องเขาไม่ได้นะ
ได้ยินแล้วนี่ พวกแกอะมันหาเรื่องฉันไม่ได้เว้ย
ยกเลิกพันธสัญญากับตระกูลเรืองกิจขจร
พูดอะไร พูดเพ้อเจ้ออะไรวะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
พ่อ มันกระทืบผม
ขึ้นมา ใครมันกล้าทำแบบนี้ กล้ามาละลานตระกูลเรืองกิจขจรได้ไง อยากตายเหรอ
เขาพูดจาหาเรื่องที่ไว้ชีวิตก็ถือว่าเมตตามากแล้ว
แกคิดว่าแกเป็นใคร อย่ามาคุยวอแถวนี้
วันนี้เป็นงานเลี้ยงสำคัญที่คุณพันเดชจัดขึ้นเพื่อต้อนรับคนสำคัญคนหนึ่ง มีเรื่องกันแบบนี้คุณพันเดชเอาเรื่องแน่
<laughs> ทั้งตระกูลเรืองกิจขจร จะทำยังไงกับพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบแกก็ได้
ตระกูลเรืองกิจขจรงั้นเหรอมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร
แกไม่รู้เรื่องอะไร ก็อย่ามาพูดรปภเอามันออกไป
ใครเป็นคนก่อเรื่อง